สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยกับคุณครูแอนเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราเปิดเรียนเป็นภาคเรียนที่2แล้วนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะที่สงสัยว่าเราจะได้เปิดเรียนกันจริงๆวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ จะเป็นประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ในช่วงนี้เด็กๆยังคงต้อง เรียนออนไลน์ไปก่อน และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการใช้พจนานุกรมค่ะ พจนานุกรมนะคะ เรามาดูความหมายกันก่อน คำว่าพจนา พจนะนะคะ มาจากคำว่าคำพูดหรือถ้อยคำ ส่วนคำว่านุกรมนะคะ จริงๆเรียกว่าอนุกรม แปลว่าลำดับก็คือเรียงลำดับ ถ้อยคำหรือข้อความคำพูดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่จะรวบรวมคำที่จะใช้ในภาษาไทยทั้งหมด โดยเรียงตามลำดับตัวอักษร เพื่อที่จะใช้เป็นมาตรฐานในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูหลักการนะคะในการเรียงลำดับพจนานุกรม เราจะอันดับแรกเลยนะคะ เราจะเรียงลำดับตามพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว แต่เด็กๆดูตัวนี้นะคะ ตัวรึ ตัวรือนะคะ สังเกตให้ดีนะคะ ตัวรึจะอยู่หลังรอเรือและตัวลือจะอยู่หลังลอลิงค่ะนะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับแบบนี้ในพจนานุกรม ส่วนคำที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียว เวลาเราเปิดหาคำศัพท์นะคะ ให้เรายึดที่พยัญชนะต้นเท่านั้น ก็คือตัวแรกนะคะ เราดูตัวแรกก่อนกอไก่ สอเสือ ชอช้าง และหอหีบนะคะ ถ้าเราดูคำว่าก้าง เด็กๆก็เปิดไปที่หมวดกอไก่ สวน เด็กๆเปิดไปที่สอเสือ ชอบ เด็กๆเปิดไปที่หมวดชอช้าง และคำว่าหิว เด็กๆเปิดไปที่หอหีบนะคะ อันดับแรก ส่วนคำที่ เป็นตัวรึ ตัวรือนะคะ เป็นพยัญชนะต้นก็ไปเปิดหลังรอเรือนะคะ ส่วน ตัวลึเนี่ยนะคะ ออกเสียงเหมือนลอลิงนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้รึรือแทนเนาะ สำหรับพยัญชนะต้นนะคะ ที่เรามองเห็นมี2ตัว ให้เด็กๆดูตัวแรกเท่านั้นนะคะ เด็กๆจะเจอใน คำควบกล้ำนะคะ จะเห็นว่ามีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงต่อกัน นะคะ ไม่ว่าจะมีกี่ตัวเด็กๆให้ดูตัวหน้าเพียงตัวเดียวค่ะ และถ้าตัวหน้าเหมือนกัน ให้เด็กๆไปดูตัวต่อไปคือตัวที่2นะคะ ยกตัวอย่างคำว่ากลอง เด็กๆก็จะเปิดไปที่กอไก่เห็นไหมคะ เราดูตัวหน้าเพียงตัวเดียวนะ หลวงเด็กๆเปิดไปที่หอหีบค่ะ และบริจาคบอใบไม้ เปิดไปที่บอใบไม้ และคำว่าประชุมเด็กๆเปิดไปที่ปอปาได้เลย สำหรับการเขียนสระที่มาก่อนพยัญชนะ เราจะดูอย่างไรนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ยึดพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะสำคัญที่สุด เรามาดูพยัญชนะที่ สระที่อยู่ก่อนพยัญชนะนะคะ สระไอ สระแอ สระโอ หรือสระเอือเนี่ยสระเออยู่ข้างหน้าเห็นไหม ก็ยังคงยึดพยัญชนะต้นตัวแรกเหมือนเดิมนะ แล้วถ้าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แล้วตามด้วยสระ จะมา หลังคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แล้วตามด้วยพยัญชนะนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะเผื่อเด็กๆยังไม่เข้าใจเนาะ คำว่ามโหฬารเห็นไหมคะมโหฬารตัวที่สองเป็นสระโอ ส่วนมหรสพตัวที่สองเป็นหอหีบ นะคะ คุณครูบอกว่ายังไงให้ยึดนะคะ พยัญชนะตัวที่สองก่อน ถ้ามีสระให้ยึดตามพยัญชนะตัวที่สองเพราะฉะนั้นนะคะ คำว่า มโหฬารก็จะอยู่ต่อจากมหรสพระโหฐานก็อยู่ต่อจากคำว่า รหัส สโมสรอยู่ต่อจากคำว่าสมุดนะคะ ทั้งหมดนี้เราลองมาเรียงใหม่นะคะ มโหรสพก่อน มโหฬาร รหัสระโหฐาน สมุดและสโมสรนะคะ เรียงประมาณนี้เลย ส่วนคำที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะคะ พยัญชนะต้นเป็นตัวเดียวกันเลย หรือตัวที่สองก็เป็นตัวเดียวกัน ก็ให้นักเรียนดูนะ พิจารณาตัวถัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ เราไม่ต้องไปสนใจว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวสะกดหรือเป็น สระหรือเป็นอักษรควบไม่เป็นไร เราดูแค่ว่าเป็นพยัญชนะหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าหลอม หลอก หลอน เด็กๆจะเห็นว่า3ตัวแรกเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ง่ายมากเราดูตัวสุดท้าย เรียงตามพจนานุกรม ขออภัยเรียงตามพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะกอไก่ต้องมาก่อนคำว่าหลอกค่ะคำที่1คำที่2หลอนและคำสุดท้ายคำว่าหลอม เอาล่ะเด็กๆดูคำที่มีลูกคำนะคะคำที่เป็นคำผสมนะคะจะมีลูกคำแบบนี้เห็นไหมน้ำน้ำตาน้ำกะทิน้ำจิ้ม นะคะก็ดูตัวพยัญชนะตัวถัดไปเหมือนเดิมนะคะ เราพิจารณาดูพยัญชนะตัวถัดไปเด็กๆเห็นไหมคุณครูทำตัวสีแดงเอาไว้แล้วเห็นไหมคะ นะคะก็จะพิจารณาแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเรียงลำดับใหม่สิลูกน้ำน้ำกะทิ น้ำจิ้มและน้ำตานะคะก็เรียงแบบนี้เลย ส่วนคำนะคะ แต่ละคำเนี่ยจะเรียงตามรูปสระนะคะไม่ได้เรียงตามเสียงสระนะคะ เอาล่ะเด็กๆสามารถแคปจอในตรงนี้เอาไว้ดูได้นะคะก่อนสอบนะลูกนะตรงนี้นะคะทั้งหมดนี้เลยเราจะเรียงตามพจนานุกรมแบบนี้ปกตินะคะเด็กๆจะออกเสียงสระอะสระอาสระอิสระอีถูกไหมคะแต่ตอนนี้เด็กๆจะเห็นว่าเปลี่ยนนะคะ จากสระอะเป็นไม้หันอากาศนะคะเราจะเรียงตามรูปสระ นะคะสระอะ เห็นไหมสระอาพอมีสระอาปุ๊บเราใส่เครื่องหมาย หยดน้ำนะคะสระอำใส่เข้าไปสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอก่อนสระเอแต่ตอนเด็กๆเราท่องสระเอสระเอถูกไหมคะเด็กๆจำใหม่นะลูกนะ ตรงนี้ไปฝึกจำนะคะเผื่อออกข้อสอบนะลูกนะ เด็กๆดูนะคะตัวออ่างวอแหวนและยอยักษ์เนี่ยเราจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของพยัญชนะเวลาเรามองดูตามรูปตัวอักษร นะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถึงจะเป็นเสียงสระเราก็ยังจะนับให้เขาเป็นพยัญชนะอยู่ โอเคนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำว่าหมูหมีหมาค่ะเอาล่ะพยัญชนะต้นเป็นหมวดหมู่เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะยากที่สุดก็คือเราต้องมาพิจารณาสระค่ะเพื่อค้นหาคำให้ถูกต้อง เอาล่ะในการพิจารณามีสระอูสระอีและสระอานะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องกลับไปพิจารณาที่คุณครูบอกให้แคปจอไว้เห็นไหม เรามาดูกันซิเรียงแบบไหนสระอาคำว่าหมาก่อนค่ะ และหมีและหมูตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างอีกสัก3คำ <coughs> หนู หนอน หมี เนื่องจากพยัญชนะต้นคนละหมวดหมู่ก็ตามหลักเลย เรียงกอไก่ฮอนกฮูกก่อนนะคะ แล้วไปตามสระค่ะ เรียงใหม่ได้เป็นหนอน หนูและหมี เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะ เขาจะหลอกเรานะคะ ตัวนี้มอนอหนู และตัวนี้มอม้านะ ดูคนละตัวนะลูก ดูดีๆ เอาล่ะ ส่วนใครที่สงสัยว่าแล้วถ้าคำศัพท์บางตัวไม่มีรูปสระ กับบางตัวมีรูปสระเขียนเหมือนกันเลย แต่ตัวอีกตัวหนึ่งมีรูปสระ จะเรียงตัวไหนก่อนนะคะ ก็บอกได้ว่าเป็นไม่มีรูปสระจะต้องมาก่อนมีรูปสระค่ะ ยกตัวอย่างคำว่าถลน ตรงนี้ก็เขียนคล้ายๆกันแต่ออกเสียงว่าถลันใช่ไหมคะ อ้าว ตัวนี้มีสระ เพราะฉะนั้นอยู่ข้างหลังค่ะ ปรกกับปรักนะคะ หรือปรักหักพังก็ได้อ่านได้สองแบบ ปรกกับปรักนะคะ ปรกมาก่อน ปลดกับปลัดนะคะ ปลดมาก่อน เห็นไหมคะต่อไปเราไปดูเครื่องหมายไม้ไต่คู้และเครื่องหมายวรรณยุกต์ค่ะ เราจะเรียงลำดับโดยนะคะ ให้ใช้เครื่องหมายไม้ไต่คู้ก่อนค่ะนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ คำว่าเล็ม เห็นไหมตัวไม้ไต่คู้กับคำว่าเล่ม คำว่าเล็มจะขึ้นก่อนค่ะนะคะ แล้วค่อยใส่เป็นเครื่องหมายวรรณยุกต์เรามาดูการเรียงลำดับวรรณยุกต์บ้างนะคะ เมื่อสักครู่นี้จบไปแล้วนะ เรื่องของไม้ไต่คู้นะคะ ตอนนี้มาเฉพาะสำหรับเสียงวรรณยุกต์บ้าง เรียงลำดับได้ป่า ป้า ป้า ป๋า คำบางคำนะคะ ไม่มีความหมายนะคะ เขาก็จะไม่มีคำคำนี้ก็จะข้ามไปเลยนะคะ เด็กๆดูคำว่าเต่าค่ะ เต่า เต้า เต๋าเต้าไม่มีนะคะ เด็กๆดูเต่า เต้า เต๋านะคะ ก็ข้ามไปนะคะ เอาล่ะ นอกจากนี้นะคะ จะมีบัญชีอักษรย่อที่ปรากฏอยู่ในพจนานุกรมด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะบอกถึงที่มาค่ะ ของคำนั้นๆว่ามาจากภาษาอะไร โดยเขาจะเขียนวงเล็บย่อไว้นะคะ ถ้าเป็นขอไข่เด็กๆมาจากคำว่ามาจากคำภาษาเขมร ออ่าง อังกฤษ ฝอฝา ฝรั่งเศส สอเสือ สันสกฤต ปอปา บาลีค่ะ และจอจาน ภาษาจีน ยกตัวอย่างนะคะก๋วยเตี๋ยว ชื่อของกินชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเจ้าเป็นเส้นๆวงเล็บจอจานแสดงว่าคำว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ภาษาไทยเป็นคำที่มาจากภาษาจีนค่ะซึ่งเด็กๆได้เรียนในเมื่อเทอมก่อนนะคะเรื่องของคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยนั่นเองนะเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ คำที่สองไมโครโฟนนะคะนอหนูจุดอ้าวเดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะเก็บไว้อธิบายในสไลด์ถัดไปค่ะ เรามาดูวงเล็บตัวสีม่วงที่คุณครูไฮไลท์เอาไว้นะคะออ่างตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆรู้แน่นอนไมโครโฟนดำเนินล่ะ ดำเนินขอไข่จุดมาจากภาษาอะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ดำเนินมาจากคำว่าภาษาเขมรเก่งมากเอาละเราไปดูสไลด์ถัดไปซิเจ้าตัวอักษรย่อพวกนี้จะหมายถึงอะไร อักษรย่อที่อยู่ข้างหน้า คำศัพท์ บทนิยามก็คือความหมายนะคะคำแปลนั่นเองนะคะจะอยู่ข้างหน้าคำแปลนะคะตัวนี้เราจะมีไว้เพื่อบอกชนิดของคำค่ะถามว่าชนิดของคำเด็กๆเรียนไปหรือยังลูก เรียนไปแล้วนะคะในเทอมที่แล้วนะคะชนิดของคำมีทั้งหมด7ชนิดนะคะเรามาดู นามนอหนูนะคะสรรพนามสอเสือกริยากอไก่ วิเศษวอแหวน บุพบทบอใบไม้สันธาน ทำไมไม่เป็นสอเสือตัวเดียวเพราะจะไปซ้ำกับคำสรรพนามค่ะเลยให้ใช้เขียนคำว่าสันเป็นตัวย่อค่ะ และคำว่าอุทานนะตรงนี้ก็เป็น บอกนะคะชนิดของคำเพื่อให้ถูกหลักไวยากรณ์นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างค่ะคำว่าบึงนอหนูจุดตรงนี้บึงเป็นคำนาม เขา เขาคำนี้ไม่ใช่ภูเขาแต่เป็นเขาหรือเธอหรือท่านก็เป็นคำสรรพนาม ปลอบเป็น ความรู้สึกนะคะเป็นกริยา รุ่ยเป็นคำวิเศษนะคะแบบนี้เป็นต้นนะ เรามาดูอักษรย่อในวงเล็บที่อยู่หน้าบทนิยามอีกแบบหนึ่งค่ะตรงนี้อยู่หน้าบทนิยามจะมีวงเล็บนะคะเด็กๆสังเกตดูคำศัพท์ ประเภทนี้จะเป็นคำศัพท์ที่ใช้เฉพาะที่ค่ะคำว่ากฎ ก็แสดงว่าใช้เป็นคำศัพท์ที่ใช้ใน กฎหมายคณิตก็อาจจะอยู่ใน ข้อความหรือคำศัพท์ที่ใช้ในวงการคณิตศาสตร์ แบบคือคำที่ใช้ในหนังสือค่ะ วงเล็บปากคือเป็นภาษาปากภาษาชาวบ้านไวตรงนี้ไม่ใช่รวดเร็วทันใจแต่ไวทันคำนี้คือไวยากรณ์นะคะส่วนคำว่ากลอนตรงนี้รวมไปถึงโคลงสี่สุภาพร่ายฉันกลาบกาบกลอนนี้รวมกันหมดเลยนะคะเขาจะรวมเรียกตรงนี้วงเล็บว่ากลอนค่ะเพื่อใช้ในบทร้อยกรองถิ่นก็คือคำภาษาที่ใช้เฉพาะท้องถิ่นนั้นโบมาจากคำว่าโบราณค่ะเป็นคำโบราณอาจจะไม่ได้ใช้แล้วราชา ราชาศัพท์นั่นเอง สำเป็นถ้อยคำสำนวนค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันสัก3คำนะคะคำว่าฮักคำนี้เขาจะวงเล็บถิ่นแล้วก็บอกอีสาน นะคะบางที่นะคะก็จะมีคำศัพท์ขึ้นแล้วบอกถิ่นก็จะบอกถิ่นใต้หรือถิ่นหรือถิ่นเหนือ อย่างนี้เป็นต้นนะคะแดกเห็นไหมเป็นภาษาปากเสวย คำความหมายเดียวกันเลยลูกแต่มีวงเล็บด้วยว่าใช้ในระดับไหนเสวยใช้ในระดับคำราชาศัพท์นั่นเองเห็นไหมคะ เอาล่ะ นอกจากนี้นะคะเด็กๆจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์วงเล็บแต่วงเล็บจะเป็นวงเล็บตรงๆนะคะเป็นวงเล็บตรงๆไม่ขีดเป็นวงเล็บโค้งนะสังเกตไหมอ่ะตรงนี้เพื่อจะให้อ่านออกเสียงคำได้ถูกต้องค่ะ เฉพาะคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ เรามาดูคำว่าเศรษฐกิจออกเสียงเศรษฐกิจเห็นไหมคะ ส่วนบรรพชาเด็กๆจะเห็นว่าบรรพะไม่ตรงตามมาตราแต่คำว่าชาตรงตามมาตราแล้วเขาละไว้เลยเห็นไหมคะ ออกเสียงบรรพชาเขาเขียนแค่คำว่าบรรพะส่วนขีดข้างหลังแปลว่า ตรงตามมาตราอยู่แล้วอ่านได้เลยต่อไปคำว่าธรรมเนียม ธรรมเนียมคำว่าเนียมสะกดตามมาตราแต่คำว่าทำไม่ตรงเพราะฉะนั้นก็จะมี การอ่านออกเสียงให้ดูทำอะไรทำเนียมเห็นไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆได้เรียนรู้รายละเอียดของการอ่านพจนานุกรมครบถ้วนสมบูรณ์ทุกเนื้อหาแล้วนะคะแล้วประโยชน์ของเขาล่ะมีอะไรบ้าง ประโยชน์ก็คือ 1 เด็กๆสามารถจะตรวจสอบการเขียนสะกดคำได้อย่างถูกต้องค่ะนะคะไม่ต้องเถียงกับเพื่อนเลยว่าคำนี้เขียนอย่างไรเปิดพจนานุกรมดูได้เลยในข้อที่2ค่ะเด็กๆสามารถตรวจสอบ อ่านคำให้ถูกตามอักขระวิธีเพราะเมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกแล้วว่ามีวิธีการบอกคำอ่านด้วยนะ และข้อที่ 3 ให้ค้นหาความหมายของคำศัพท์นั้นด้วยค่ะ สำคัญเลยนะคะพจนานุกรมเพื่อแปลความหมายนั่นเอง นอกจากนี้เป็นส่วนเสริมนะคะที่จะบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆประวัติหรือที่มาว่ามาจากภาษาอะไร และเพิ่มเติมก็บอกด้วยว่าเป็น คำชนิดใดนะคะคำไทยเนี่ยเป็นคำชนิดใดในคำทั้ง7ชนิดนั้น เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาข้อความทั้งหมดที่เด็กๆได้เรียนในวันนี้ ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะลูก คุณครูมีทั้งหมด5ข้อนะคะแต่ข้อละ4คำเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาพวกเรานะคะได้ลองดูและทดลองเด็กๆสามารถหยิบสมุดขึ้นมานะคะแล้วเตรียม ทำแบบฝึกหัดได้เลยตรงนี้ไม่มีคะแนนแต่แบบฝึกหัดที่เด็กๆจะได้ทำนะคะที่คุณครูได้ copy print ไว้แล้วแจกพวกเราในวันพุธที่จะถึงนี้เราเรียนกันก่อนนะคะแล้วเราจะได้รับแบบฝึกใบงานในวันพุธนะคะ นั่นแหละตัวนั้นเด็กๆต้องทำนะคะและนำมาส่งคุณครูมีคะแนนนะลูก เรามาลองดูข้อที่1ค่ะ กลมกล่อม กลมดิก กลมกลืนกลมเกลียว มาดูความหมายกันลูก ใครเริ่มก่อนคำว่ากลมกล่อมเริ่มก่อน คำที่สองกลมกลืนกลมเกลียวและกลมดิก ต่อไปในข้อที่สองค่ะกะละมังกะละแมกะลาสีกะลำ ข้อที่สามแก้ไข แก้แค้นแก้บนแก้เผ็ดเห็นไหมคะใครตอบถูกครบทั้ง3ข้อเก่งมากเหลืออีก2ข้อค่ะ ให้เวลาทำสักแป๊บหนึ่ง นะคะในระหว่างที่เด็กๆลองฝึกทำคุณครูอ่านคำศัพท์ให้ฟังค่ะข้อที่4เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าชู้เจ้าของ ข้อที่5น้ำมันน้ำแร่น้ำพุน้ำพริก เรียงลำดับตามพยัญชนะเหมือนที่คุณครูสอนนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะในข้อที่4นะคะเฉลยคำว่า เจ้าของขึ้นก่อนเจ้าชู้เจ้าพ่อและคำสุดท้ายเจ้าแม่ค่ะ ส่วนข้อที่5ขึ้นต้นคำแรกตามพจนานุกรมคือน้ำพริกน้ำพุน้ำมันและน้ำแร่ค่ะ ถ้านักเรียนนะคะ ต้องการทราบความหมายของคำว่ามังสวิรัติจะต้องเปิดพจนานุกรมไปที่อักษรตัวใดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบได้มังสวิรัติจะต้องเปิดไปที่ มอม้าเก่งมากใครตอบถูกข้อนี้ ต่อไปข้อที่7ถ้าเราจะหาความหมายของคำว่าหมอนต้องค้นหาที่หมวดอักษรใดคะ มอม้านอนหนูหอหีบหรือออ่าง คำที่ถูกต้องคือหอหีบค่ะคือตัวอักษรตัวแรกที่เราเห็นนะคะ ต่อไปถ้าเราเรียงคำตามลำดับในพจนานุกรมคำใดที่ควรจะอยู่เป็นตัวแรกคะ ฤาษี ฤดูกาลลมทะเล ฤกษ์ยามตัวไหนลูก คำตอบคือฤกษ์ยามตัวแรกเลยค่ะ อ้าวอีกสักข้อนะคะทั้งหมดมี10ข้อนะคะถ้านักเรียนเปิดพจนานุกรมแล้วเจอคำในข้อใดเราจะเจอเป็นคำแรกเลยใน4ตัวนี้ลูกกาลเทศะกิริยามารยาทก๋วยเตี๋ยวหรือกระวีกระวาดคะ คำที่จะเจอก็คือกระวีกระวาดนั่นเองเก่งมากๆค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วลูกข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คำที่10นะคะข้อใด เรียงลำดับคำตามพจนานุกรมได้ถูกต้อง จรวดจรรยาถนนถลอก จรรยาจรวดถนนถลอก จรรยาจรวดถลอกถนน จรรยาถนนจรวดถลอก อ่ะให้เวลาสักแป๊บหนึ่ง คำไหนนะที่เรียงลำดับคำได้ถูกต้องเลย ขอไข่นะคะคำตอบคือจรรยาจรวดถนนและถลอกค่ะเก่งมากๆเลย